ครับสวัสดีครับ วันนี้มาเจอของดีครับ คุณครูดลไปซื้อ ซื้อยางก่อนท่าน
ฮะ
สว่านเจาะ
สว่านชุดเครื่องมือ
อเนกประสงค์
อ่าชุดเครื่องมืออันนี้ประสงค์
อ่า ประกอบไปด้วยอะไรเราเรามารีวิวครับเอาอีอย่างแน่มีอย่างแน่เนี่ย
อ่าประกอบไปด้วย
อ่าเอาเนี่ยเอา
ตลับสามเมตร
ตลับเมตร
เนี่ยตลับเฮ้ยสามเมตรซะ
ตลับเมตรมีมีอยู่สามเมตร
มีอยู่สามเมตร
อ๋อมีสามเมตร
แล้วก็ชุดหัว
ชุดหัว
หัวหัวเจาะ
หัว หัวจอบ่
ครับมีชุดหัวเจาะหลายหลายขนาดนะครับ
อ๋อ ลายขนาด
อันนี้ โอ้ยหลายขนาด
อ่าลายขนาดอันนี้ยังเนี่ย
ไม่รู้ขนาดไหนบ้าง
คัตเตอร์
อันนี้มีคัตเตอร์ให้ด้วย
อ๋อ
อ่า
เนี่ย
เวลากรีดปูนนะครับ
อันนี้อันนี้สว่านจอยังเนี่ยปูน
เจาะปูนครับพวกนี้เจาะปูนทั้งหมดเลยครับอันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไร
ปูนบ่ อ๋อ เออเดี๋ยวเราก็รู้
ครับอันนี้เจาะไม้ครับ
อันนี้ จอไม้อันนี้
เจาะไม้
จัก
ยิงหัวสกรู
จัก <laughs> อันนี้มีวัดไฟด้วย
หัว อ่ามีอุปกรณ์รถไฟ
เอ่ออันนี้อย่างนี้
อันนี้
บล็อกต่อเตะ
บล็อกบล็อกหกเหลี่ยม
อ๋อ
เจ็ดเหลี่ยม
อันนี้
เจ็ดเหลี่ยม
อันนี้ อันนี้จากแรงนี่จากแรงนี่
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์
อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์
แถมสายไฟยาวสามเมตร
อ่าแถมสายไฟยาวสามเมตร
แถมสายไฟยาวสามเมตร
หรือเราจะทำเป็น
สามเมตรแถมสายไฟยาว
แบตเตอรี่ก็ได้ครับเราตัดสายไฟออก
อ่า อันนี้อันนี้อย่างนี้อย่างนี้อุ้ยโอ้ส่งแตกลูก อันนี้อย่างเนี่ย
อันนี้ชุดไอ้
หัวกระแทก
หัวไม่หัวอย่างวะ
หัวยังหัวยัง
หมุนพ่วงวะ
นั่นแน่หมุนออก
เอ่อ
นี่แม่เอาตัวทวารออกมา
อันนี้อันนี้ตัวจับ
โอ้ยมันต้องไอ้ขันน็อตตัวนี้ออกกันนะ
อ๋อมีเยอะอันนี้ประแจครับ
อ๋อ
อันนี้ค้อน
นี่มันต้องเอาตัวนี้ออก
อันนี้ค้อนนี้
นะนะ
เห็นบ่นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
ไขควง
เออเนี่ยน็อต
นี่นี่
ครีมคาบ
ทำนี่ออกอันนี้เปลี่ยนเป็นหัวดอกทวาร
สายไฟโอ้มีเยอะเลยครับ
ฮะ
หัวทวาร
นี่คือ
ว่า อันนี้หัวยังนี่
นะ
นี่คือ
หัวเปียมันบ่
รีวิว ยี่ห้ออะไรนะนี่
แบบเอามือหันเอาแม่นี่ไหม
ซินโซนา
ซินโซนา
นี่ไหม
โอ้แบบเอามือ
อ่าได้ได้
แบบเอามือหัน
หันเอาว่า
นี่ครับ
เอานี่
เอาบ่ต้องเอานี่อัดใส่แล้วนะ
ยี่ห้อนี้ครับ ซินโซนา
บ่ต้องใส่จำปาก็ได้
คอยเฮ็ดถือทางบ่เนี่ย
เออ เออซินโซนา
ว่าซินโซนา ซื้อมาจากไทยวัสดุนะครับ
ทาปะเอาทาปะ บ่ต้องเออ
โดยครูดลนะครับ
ออกออกปั๊บเข้า
ครับก็
เอา
จบ
หมุนหมุนหมุนออกได้ปะเนี่ย
การรีวิวนะครับตอนนี้จะสาธิตใส่หัวหัวกระแทกบอก
เปลี่ยนหัวเปลี่ยนหัวเปลี่ยนหัวบ่มีจำปาหัวธรรมดา
หัวเปลี่ยนหัว เนี่ยครับ เขาทำแบบนี้ไหมไม่รู้นะครับ
ขันบ่ออกใจ
เพราะว่าครูดลก็
ขันออกเอาขันน็อตออก
นะครับมีแถมอันนี้ด้วยครับ
ขันลาทวาร
มีแถมนี้ด้วยนะครับ
ได้ปะ ได้ปะ
เออเออ
ในราคา เท่าไหร่นะเนี่ย สองพันกว่า
บ่ออกปะ
สองพันกว่านะครับสองพันสองนะครับ ใครสนใจก็ ไปซื้อมาใช้ได้นะครับก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
อ๋อมันหมุนไม่ทางผิดหรอ เฮ้ยมันคือหมุนมาทางนี้
สวัสดีครับตอนนี้กำลังศึกษากันอยู่นะครับ